เด้อ ฮ้องได้ก็บ่ปาก มันดำแนวแล้วติ เอ้า นอนตายอยู่หั่น ฮ้องคือบ่ปาก ฮะ มันตายแล้วบ่
โอ้ย ข่อยยังบ่ทันตายอีห่ามึง
เอาติ นึกว่าตายแล้ว
บ่
นอนฮ้องบ่ปากเว้ย นึกว่าแข็งตายแล้ว
นอนผู้เดียวเนาะ ไผสิมาเว้าจังซี่
นอนคือบ่เอาตีนสิ้นนะ โอ้ย
โอ้ย ตีนสิ้นมันบ่สน ยามนี้มันยามฮ้อนแหม
เอาคือหากินสิ้นวะ คือบ่แก้นอนโลดซั่นน่ะ
บ่แก้ดอก แก้มันเฮ็ดหยัง
เอาลุกขึ้นนั่งดู
บ่ฮอดเวลา
โอ้ นั่งเป็นอยู่ติ
นั่งเป็นอยู่ ยังบ่ตาย
วะ
อีห่าขัวมึง
<laughs> นึกว่านั่งบ่เป็น
คนนอนซื่อๆ ก็ว่าคนตายเนาะ อีห่า
นึกว่าเป็นเบาหวาน นอนแช่ นอนรถเข็นซะแล้ว
บ่ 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 บ่
เอามาเลย
เว้าถืกเจ้าของเด้อ เว้าคำนี้
โอ้ย เอา ไม่เอา ไม่เอาค่ะ <laughs> บ่เอาค่ะ ไม่นอน โอ้ บ่เว้าแล้วซั่นนะ เปลี่ยนคำเว้าแล้ว เอา ถามเด้อ กินข้าวไป
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับผักนี่แหละ มีหยังกินยามฮ้อนๆ จังซี่
อ๋อ นึกว่ากินข้าวกับเกลือ คนงามจังซี่กินข้าวกับเกลือบ่เป็นแม่นบ่
แม่น กินบ่ได้ ต้องกินแต่ผักอย่างเดียวเด้อ
บุ้ย เดี๋ยว เออ หา FC ถามมันจะบอกชื่อเขาบ่เนี่ย ฮะ
เนาะ
เออ
แล้วก็ชื่อหวานตั๊ว
บุ้ย สิบ่เป็นเบาหวานติซั่นน่ะ
เออ คนมันก็หน้าหวานอยู่แล้วแหม
บู๊ ชื่อน้ำหวานว่าติ
เออ
เอ๊ะ น้ำหวานน่ะคือน้องสาว ชื่อน้องสาวเฮาเด้
บ่หวานว่าติ หน้าข่อยบ่หวานติ
หวานอยู่
หวานอยู่
โอ้ แต่ว่าอยากได้แต่ผมน่ะ ผมคือยาวแต่ว่า
ผมยาวเนาะ ก็คนมันเกิดมายาว เกิดมาสวยเนาะ
โอ้ย บาดใจกูแท้เนาะ อย่ากูงามเด้อ เดี๋ยวกูจะแข่งมึง กูแข่งมึงบ่ได้ กูก็แข่งผมมึงก็ได้
แข่งบ่ได้ดอก ผมข่อยยาวนะ
ลักตัดได้นอนน่ะ
บ่ ตัดบ่ได้ เดี๋ยวเจ้าย่างมาข่อยยังรู้สึกแล้วเด้อ
มึงเด้อ ขนาดคนเป็นคนเจ้าของขายเสื้อผ้าแท้ๆน่ะ ยังขี้ถี่เนาะ เสื้อผ้าดีๆ ก็บ่มาใส่ เสื้อผ้าเครื่องเดียวก็มาใส่เนาะ เงินหลาย
อันนี้แหละ ไปสั่นหาอยู่ตลาดบ่มี
โอ้ ขายเองขี้ถี่ตายหยังซั่นน่ะ ฮะ
บ่ได้ขี้ถี่ เพราะว่าตัวใดงามเฮาเจ้าของก็เอาไว้ใส่ตั๊ว
โอ้
เอาคนขายเนาะ
มื้อนี้ขายได้จักโต
โอ้ย ก็บ่ได้หลายหรอก ประมาณ 30 หรือ 20 บาทนี่แหละ
ปิดร้านตะเวนจังซี่หมายความว่า มีแนวสิไปกินนั่นบ่มื้อแลง
บ่ฮู้สิไปกินหยัง เพิ่นสิสั่ง
อ้าว หมูกระทะเด้
ย้านอ้วน เพราะเจ้าของอ้วนอยู่แล้ว
โอ้ ย้านอ้วน ซั่นเฮาก็กินอีหยังดีวะ ตำแจ่วปลาทูตั๊ว
ตำแจ่วปลาทูกะจ้ำผักกาดดอก
อ้วนคือเก่าแหม มีข้าวแหม
บ่ต้องกินข้าว
เออ บ่กินข้าว
ข่อยบ่ได้กินข้าวได้นี่ ข่อยอ้วน
บู๊ ขนาดบ่ได้กินข้าวได้นี่ อ่ะ บอก FC ติดตามน้ำหวานเด้อจ้ะนะ ช่องของคุณลุงคมเคียว ไขศรี อ่ะ บ๊ายบาย
ขอให้ FC ติดตามน้ำหวานเด้อ ให้กำลังใจน้ำหวานเด้อ
เออ ทำเป็นทำนี่เด้อ สองข้างตั๊ว
สองข้าง
เออ
ดี